สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ วันนี้เราก็มาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้ววันก่อนค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ และวันนี้เราก็จะมาเฉลยกันบ้านกันค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ ยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะ เป็นการปฏิบัติตนในการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ร้องเพลงชาติเสียงดัง แข่งกับเพื่อนเพื่อแสดงความรักชาติ เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ ร้องเพลงชาติเสียงดังแข่งกับเพื่อนนะคะ เพื่อแสดงความรักชาติ เป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายกากบาทลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ พุทธศาสนิกชน แสดงความเคารพศาสนวัตถุ โดยการกราบไหว้บูชาพระพุทธรูป เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เล่นหยอกล้อกับเพื่อน เสียงดังในบริเวณวัด เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เล่นหยอกล้อกับเพื่อนเสียงดังในบริเวณวัดนะคะ เป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายกากบาทลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
แหล่งวัฒนธรรมในชุมชน สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆ เคยสังเกตสถานที่สำคัญในชุมชนบ้างไหมครับ ว่าสถานที่เหล่านั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะไปศึกษาเรื่องนี้กันครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ ช่วยกันดูภาพเหล่านี้ทีนะครับ แล้วช่วยกันตอบหน่อยนะครับว่าในชุมชนของน้องๆ มีสถานที่เหล่านี้หรือไม่ วัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ มัสยิด โบสถ์คริสต์ โบราณสถาน โบราณวัตถุ น้องๆครับ เราจะเห็นนะครับว่าแต่ละชุมชนนั้นจะมีวัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ โบราณวัตถุ โบราณสถาน หรือบางชุมชนก็จะมีมัสยิด และโบสถ์คริสต์อยู่ภายในชุมชน ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนที่น่าภาคภูมิใจนะครับ น้องๆครับ สถานที่เหล่านี้มีความสำคัญต่อชุมชนของเรานั้น ก็เพราะว่าสถานที่ต่างๆ ทั้งวัด ตลาด พิพิธภัณฑ์ และสถานที่อื่นๆ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรมของชุมชนที่ช่วยสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยแสดงให้เราเห็นถึงแหล่งวัฒนธรรมชุมชน เช่น วัดในแต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละแห่งที่แตกต่างกันไป ตลาดในแต่ละท้องที่ก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ถือได้ว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนความเป็นไทยและสะท้อนความเป็นชุมชนนั้นได้อย่างดีเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ พ่อแม่จึงพาพลอยไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด โดยพ่อกับแม่เลือกที่จะไปเที่ยวที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกันครับ
พ่อคะ เราจะไปที่ไหนกันก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดกันก่อนดีไหม
ก็ดีนะพ่อ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วกันนะ
แน่นอนอยู่แล้วสิแม่ มาที่ราชบุรีทั้งทีจะไม่ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้ยังไงกัน
ที่นี่ต้องมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ไปกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูหิวแล้วล่ะ
ถึงแล้วจ้าแม่ลูก
ตลาดไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะ ร้านค้าพวกนี้ยังเป็นไม้อยู่เลย โอ้ นั่นมีเรือด้วยค่ะ เขาพายไปไหนกันเหรอคะ
เขาพายเรือมาขายของกันจ้า พลอยเห็นไหมลูกว่าบนเรือจะมีสินค้าอยู่เต็มเลย
แล้วเราจะซื้อของยังไงล่ะคะ ต้องพายเรือไปซื้อด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่
ไม่ต้องหรอกจ้า เดี๋ยวเราลงไปที่ท่าน้ำตรงนั้น แล้วถ้าเราอยากจะซื้ออะไร เดี๋ยวเขาก็จะพายเรือมาเทียบท่าน้ำเองจ้า
ดีจังเลยนะคะ ไม่เหมือนตลาดที่บ้านเราเลย
ก็ที่ตลาดเนี่ยมีมาตั้งร้อยกว่าปีแล้ว เพราะแถวนี้มีคลองอยู่ คนแถวเนี้ยจึงได้ใช้ประโยชน์จากคลองในการเดินทาง การค้าขายในสมัยก่อนก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะจ้า แล้วที่นี่ก็มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไว้ด้วย เราก็เลยยังคงพบเห็นการค้าขายแบบในสมัยก่อนที่นี่ยังไงล่ะ
ค่ะ หนูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยค่ะ
ว่าแต่พลอยจะกินอะไร เดี๋ยวแม่จะสั่งให้
เดี๋ยวหนูเลือกก่อนนะคะ มีของกินเยอะแยะไปหมดเลย
น้องๆเห็นไหมครับว่าตลาดที่เป็นแหล่งซื้อขายสินค้าในแต่ละที่ยังคงมีความแตกต่างกันนะครับ สิ่งแตกต่างเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนของท้องถิ่นนั้นได้อีกด้วยครับ แล้วที่ตลาดในชุมชนของน้องๆเหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรกันบ้างครับ น้องๆครับ ให้น้องๆจับคู่ภาพสถานที่ในชุมชนที่สำคัญให้ถูกต้อง โบสถ์คริสต์ มัสยิด พิพิธภัณฑ์ วัด ตลาด น้องๆครับ ไม่เฉพาะแค่ตลาดเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันไป แม้แต่สถานที่ที่สำคัญทางศาสนา ก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยครับ ถือเป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจที่เราควรช่วยกันอนุรักษ์และรักษาให้คงอยู่ต่อไปนะครับ หวังว่าน้องๆคนเก่งทุกคนจะสามารถตอบกันได้นะครับ ในครั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนที่สำคัญกันแล้วนะครับ สำหรับในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของความภาคภูมิใจของเราที่มีต่อท้องถิ่น จะเป็นยังไงนั้น น้องๆต้องคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สถานที่สำคัญที่แสดงถึงวัฒนธรรมในชุมชนของนักเรียนมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สถานที่สำคัญที่แสดงถึงวัฒนธรรมในชุมชนของนักเรียนก็จะมี วัด โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และตลาดค่ะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนบอกข้อมูลอะไรแก่นักเรียนบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ ก็จะบอกข้อมูล ความเป็นมา และความเจริญของชุมชนค่ะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ เป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงาม และความเป็นมาของชุมชนค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง แหล่งวัฒนธรรมในชุมชน แหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนานะคะ ศาสนสถานเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนค่ะ หมายถึงผู้นับถือศาสนา และเป็นรากฐานของวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะ นั่นคือวัดนั่นเองค่ะ ศาสนสถานของศาสนาคริสต์นะคะ นั่นคือโบสถ์ค่ะ และศาสนสถานของศาสนาอิสลามนะคะ นั่นคือมัสยิดนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะคะ แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปที่สำคัญในชุมชน ได้แก่ โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และสถานที่ต่างๆ ค่ะ โบราณสถาน คือ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีเรื่องราวหรือเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น การศึกษาโบราณสถานจะทำให้เราเข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นได้ชัดเจนนะคะ เช่น วัดศรีสวาย จังหวัดสุโขทัยค่ะ พิพิธภัณฑ์ คือ สถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญด้านวัฒนธรรม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวต่างๆ ค่ะ เช่น พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี จังหวัดพิษณุโลกนะคะ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีค่ะ แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะคะ เช่น ตลาดน้ำดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีค่ะ และตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ คุณค่าและความสำคัญของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนเป็นสิ่งที่แสดงความเป็นมาของชุมชน และมีความสำคัญต่อชุมชน เช่น เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งสมาชิกทุกคนในชุมชนควรช่วยกันดูแลรักษาแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน เพื่อให้อยู่คู่กับชุมชนตลอดไปนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนกันไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาร่วมกันทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สถานที่สำคัญที่แสดงถึงวัฒนธรรมในชุมชนของนักเรียนมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สถานที่สำคัญที่แสดงถึงวัฒนธรรมในชุมชนของนักเรียนนะคะ ก็จะมีวัด โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และตลาดค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ แหล่งวัฒนธรรมในชุมชนเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม และแสดงถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนกันไปแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดมาหน้าที่ สี่สิบสอง ในข้อที่สองใหญ่ค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพ แหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญในชุมชนของตนเอง ที่นักเรียนภาคภูมิใจ ลงในช่องสี่เหลี่ยม และตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวครูพลอยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จากภาพคือวัดแสนสุขนั่นเองนะคะ มีความสำคัญก็คือ เป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนำกลับไปฝึกทำดูนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ค่ะ ในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ค่ะ หน้านี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ให้เขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ เอ สี่ กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ ตามตัวอย่างที่ครูพลอยได้เขียนไว้ให้ดูนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดนะคะ แล้วส่งกลับมาใน Google Classroom ค่ะ นักเรียนสามารถส่งการบ้านได้ภายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมนะคะ ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ หากนักเรียนส่งหลังจากนี้นะคะ ครูพลอยขออนุญาตหักคะแนนเหลือเพียงแค่ครึ่งของคะแนนเต็มค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ